สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ หนึ่งหกแปด Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรานะครับหายหน้าหายตากันไปเป็นเดือนนะ เพราะว่าด้วยอ่าผมป่วยด้วยแหละครับ แล้วก็สถานการณ์โควิดนะครับ ผมก็ไม่ได้ออกไปเช่าพระอะไรเลยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับรุ่นขอให้รวยนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ เพิ่งออกใหม่นะครับ วัดพระธาตุเชิงเขานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญทรงแอปเปิลนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเงินยาแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกท่านดูกันพร้อมๆกันนะครับ นี่ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ อ่า หน้าตาจะคล้ายๆเหรียญแอปเปิลปี อ่า ของหลวงพ่อรวยรุ่นแรกนะครับ จะเรียกง่ายๆก็เป็นเหรียญย้อนยุคก็ได้นะครับ อ่า ลักษณะจะเป็นหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับ อันนี้จะเป็นรูปทรงแอปเปิลนะครับ นี่ครับ เขียนว่ารวย อ่า หนึ่งร้อยปีนะครับ อารมณ์คล้ายๆครบรอบหนึ่งร้อยปีของหลวงพ่อรวยพอดีนะครับ นี่ครับ ด้านข้างจะเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ปาสาทิโกนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นหลวงพ่อ <coughs> นั่งแบบนี้นะครับ นี่นะ ดูมือ ดูมือก็ อ่า ประสานกันทุกมือนะครับ นี่ ให้จับสังเกตดีๆเผื่อท่านใดจะไปเช่าจะไปศึกษานะครับ มันจะมีสอง อ่า มีหลายเนื้อนะครับ แต่ว่าของผมเป็นเนื้อเงินยาแดงนะครับ ถ้าเนื้อเงินยาน้ำเงินก็แค่สลับสีตรงนี้นะครับ แต่ว่าพวกฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะเหมือนกันหมดเลยนะ อ่ะ มาดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูอักขระดูยันนะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือดีๆนะ เลขโค้ดจะอยู่ตรงด้านบนขอให้รวยนะครับ ขอให้รวยนะครับ นี่ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ อ่า ด้านบนจะตอกเป็นโลโก้ใหม่นะครับ เป็นรวยแล้วก็มียันนะครับ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ เป็นหนึ่งร้อยนะครับ เป็นเลขหนึ่งร้อยแล้วก็มียันนะ นี่มาดูข้างๆเหรียญนะครับ นี่นะครับ มีรอยตะไบนะครับ ชัดเจนนะ เนื้อเงินจะออกขาวๆแบบนี้นะครับ ทุกท่าน อย่าไปโดนลาซาลงลาซาด้าช้อปปี้หลอกนะครับ ดูหน้าผากัน หน้าหลวงพ่อจะเหมือนอ้าปากนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นอ่ารูปยิ้มนะครับ เป็นหน้าหลวงพ่อยิ้มนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาดูกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมี อ่าท้าวเวสสุวรรณรุ่นใหม่ๆออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ